สวัสดีครับ อยู่กับ oat oat channel นะครับ ผมจะมาเปลี่ยนผ้าเบรกหน้านะครับผม นี่ผ้าเบรกหน้าหมดแล้ว ใช้ประแจดาวนะครับนี่ประแจดาว ตรงนี้สองตัว ตั้งแต่ซื้อรถมา นี่ไม่เคยเปลี่ยนเลยครับ มาดูว่าวิ่งได้กี่กิโลเบรกหน้า ตั้งแต่ออก หนึ่งหมื่นแปดพัน เจ็ดร้อยเก้าสิบห้ากิโลนะครับ เปลี่ยนผ้าเบรกหน้า ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่คัน แล้วแต่คนเบรกครับ แต่เนี่ยผมใช้งานทุกวัน ครับผม เอาประแจดาวนะครับ นี่ครับ ไขออกสองตัว ยามาฮ่าไม่ต้อง ไม่น่าทำมานะครับ อย่างเงี้ยประแจดาว มันหายาก มันหายากด้วยประแจดาว ไม่เหมือนกับหกเหลี่ยม หกเหลี่ยมนี่ยังหายากอยู่ อ้อ โอ้ใกล้จะหมดแล้ว เอากิ๊บล็อกนี้ออกนะครับเนี่ย หาอะไรก็ได้ หาไขควงไขควงก็ได้ครับ จิ้มออกมา ก็จะเอา สลักนี้ออก คลิปล็อกดึงออก
เอาใหม่
คลิปล็อกดึงสลักออก มันมีสองตัว คลิปล็อก เนี่ย อีกตัวนึงอยู่นี่ เปลี่ยนง่ายๆครับ เปลี่ยนง่ายๆ ไม่ยาก ของใหม่ เอามือดันได้นะครับ ของใหม่ หมื่นแปดกว่าโล เนี่ยครับ ยังไม่หมด เปลี่ยนก่อน มันน่าจะได้อยู่ประมาณสักสองหมื่นโลได้ สำหรับผมนะ คนอื่นผมไม่รู้ นี่ผมซื้อมาของเบนดิก ลาซาด้า หนึ่งร้อยบาท ไม่รู้ว่าปลอมหรือแท้นะ คนละข้างแล้วมั้งเนี่ย สลักเข้า สลักสองตัว เนี่ย ประกอบครับ ใส่ ถ้าใครเปลี่ยนน็อตได้เปลี่ยนนะครับเนี่ยประแจดาว เป็นหกเหลี่ยมก็ได้ครับ ยามาฮ่าไม่น่าใส่มา ประแจดาวมันหายาก จ้ะ ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ นะครับ ง่ายๆครับผม ไม่ยาก นะครับ ปั๊มเบรกครับ โอเค ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ oat oat channel